โอเค อ่างเก็บน้ำเปิดแล้ว พาพี่ริวมาเที่ยวแหละ
พี่เลือกมันให้พอให้ดอนรองท้องแล้วใช่ไหม
พี่ดอนกินรองท้องแล้วใช่ไหมอะพี่ริวเดินขึ้นไหวหรือเปล่าลูก
เขาบอกเขาไหวอะ
อีกไม่กี่ขั้นหรอก น่าจะประมาณ 70-80อะลูก โอ๊ย เฮ้ยแม่ ไม่ใช่ว่าหนูเหนื่อย หนูแค่เสียการทรงตัวนิดหน่อย
ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินลูก พยายามเข้าลูก
ตก
ไม่ต้องห่วงคนข้างหลังลูก ทุกคนสบายดี ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ 60 ลูก พี่ริวขึ้นไปถึงข้างบนแล้วพี่ริวก็หลับพอดีเลย พี่ริวสู้ไหมครับ สู้ไหมครับ โอ้ยแม่เหนื่อย
นี่พักก่อนลูกอะไรมันก็หูว่าปลาไม่รู้
มาก็ ความไม่ลดละเรื่องกินจ้ะ ทำงานเหงื่อไม่แตกแต่ว่าถ้ากินเหงื่อท่วม ไม่พูดคำหยาบ โควต้าคำหยาบหมดไปแล้วจ้าอุ้ย
มาเดินดู
โอเคพี่ริวเหลืออีกประมาณ20
หืม
สู้เขาลูก
แม่งชัน
ชันดอนจับลูกดีๆนะ
อึดนะพี่ดิว
อึดดิขึ้นไปถึงข้างบนแล้วหลับเลยอ่ะ พี่ริวบอกหมดแรง ไม่แล้วดูนี่
ชันอะ
ชุด นี่ดูชุด
ชุดงูเหลือม
ดูชุดมาเที่ยว ดูชุดมาเที่ยวเขามาวิ่งกันอันนี้คือใส่ชุดมา โอเค โอเค
อืม
ถึงข้างบนแล้ว
กิ้งลงไปป้าจับไม่ทันแล้วเร็ว
อากาศข้างบนดีแหละ เนี่ย
ไอ้ลูก
หลังจากที่ปิดโควิดไปเขาเปิดแล้ว บรรยากาศก็คือดีแหละ เนี่ย เหมือนใกล้เข้าหน้าหนาวเนอะพี่นาเนาะ หมอกและควันเริ่มมาหมอกจางๆและควันอะ
อืม
คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ เยอะไปนะ ถ้าไม่เบรกก็ไม่หยุดนะเนี่ย อ้าวตรงนี้เหมือนเขาทำใหม่เลยป๊าป๊าสีแดงๆเนี่ย พี่ริว พี่ริวครับ ยิ้มหวานให้มี่หน่อย ขึ้นนั่งกับป๊าป๊าไหม
นั่งปีฟ้า
นั่งปีฟ้า อ่ะลูกนั่งก่อนแล้วป๊าป๊าก็จับลูกไว้โอ้ยกลัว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 
นั่ง
พี่ริวบอกกลัวความสูง ป๊าป๊า
นั่งนี้นั่งหันหน้าอย่างนี้
เออโอเคมามี่จับไว้ให้อ่ะป๊าป๊ากระโดดขึ้นโอเค โอเคค่ะไป
สวยไหม
บายบายก่อนบายบายมี่ก่อนบายบาย